เร็วเข้า ปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเจ้าแล้วฆ่ามันซะ โซ่ ดี ค่ายกลนี้สามารถผนึกวิญญาณของมันได้ แต่ยังคงใช้พลังได้อยู่ ไม่ ข้าต้องล้างแค้นให้แขนของข้า อย่าพลาดอีกล่ะ เจ้าชื่อหลินเฟิงสินะ ข้าจะทำลายแขนเจ้าก่อน ถอยไป ไอ้งี่เง่านั้นพลาดซะแล้ว ลินเฟิง เจ้าสุดยอดจริง ข้าเองยังต้องพึ่งค่ายกลนี้ถึงจะจัดการเจ้าได้ เจ้าฆ่าคนของข้าไปมากมายขนาดนี้ เหลือแค่โซ่อีก3เส้นเท่านั้น
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ